โอเคครับ ท่านผู้เจริญ หลังจากที่กูเลิกเล่นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องส้นตีนไป นะครับ หลังจากที่กูเลิกเล่นเนื้อเรื่องส้นตีน ไป เนื้อเรื่องส้นตีนเลย เป็นเนื้อเรื่อง quest เสริมอะไรยังอย่าทำอีกเลยนะแม่ง ไอ้เหี้ยมันทำมามันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะ ไอ้พ่องเล่นไอ้เวนเหี้ย เป็นเลยลูกหัวร้อนพวกนี้ เนื้อเรื่องก็ทำมันทำออกมาให้อ่านได้ง่ายๆไม่ใช่แม่งทำ quest เสริมอะไรซับซ้อนเต็มไปหมด คนอยากดูเนื้อเรื่องแม่งก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย เย็ดเค Honkai Impact สามแม่ง เนื้อเรื่องเสริมคราวนี้ทำมาทำออกมาเหี้ยว่ะ เขาได้แม่งทำมาเหี้ยมาก เนื้อเรื่องเสริมช่วงเนี้ย ช่วงเวนี่แหละ พอมันบอก พอมันอะไรวะ ทำแบบสำรวจนะ ของแพทเนี่ยกูดูทำแม่งแย่ทุกอันไอ้เหี้ย โดยเฉพาะไอ้เรื่องเสริมส้นตีนเนี่ย โอเคหัวร้อนเลยว่ะกู ทำไมมันเหี้ยอะไรไม่รู้ เนื้อเรื่องกูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย กูฟังเนื้อเรื่องไม่ใช่ปริศนาซ่อนเงื่อนเย็ดเค เนื้อเรื่องกูยังอ่านไม่จบเลย มีมีปริศนาเนื้อเรื่องไม่รู้คืออะไร แม่งช่างแม่งแล้วกันไม่สนใจแล้ว หัวร้อนแล้ว เอาเป็นว่าพ่อเล่นแล้วกัน ไอเกม Honkai Impact สามส้นตีนเนี่ย เบียดกันทำเหี้ยเลยวะ นี่ของจริงต้องแย่น้องชาย อย่าดูถูกพี่ ไปถึงนะ ที่สี่ สถิติใหม่ที่สี่นะ ไม่เห็นน่าภูมิใจเลย เห็นไหมวะ ประกายแสง ดาวส่องสกากส่องระพิบระยับ เลยเลยคีระ ทำโมเดลคีระออกมาแปลกๆว่ะ จริงนะจริงๆอันนี้จริง คีระ มันโหลดนานนะว่าทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย หัวร้อนมากวันนี้ ขออภัย เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ ด่านเก่าอีกได้ หัวเสียแบบไปไหนเวยเนย เอามาทำพ้อง ด่านเก่าไอ้แม่เย็ด คาบุกิเทสึยะ เดินชิวๆ ฮึบฮึบ จังหวะนี้แหละต้องใช้โคไลคิง ฮึบ ปูอีกเกือบไม่ได้เหี้ย ก็ยังอุตส่าห์รอดนะกู จังหวะนี้ต้องใช้โคไลคิง อู้ โคไลคิง โอ้โหแรงดีดโคตรเบาเลย ที่ห้า แม่เย็ด ก็สุ่มด่านเก๋าไอ้กูเล่นเนาะไอ้เหี้ย ระบบเหี้ยนี่มันเหี้ยมาก กูมีคำติ คำติในเรื่องเยอะเลยล่ะ แพทเนี้ยกูด่าด้วย เตือนใจว่าไอ้เกมเวนเหี้ย เนื้อเรื่องกูจะได้ดูไม่ได้ดูอ่ะแม่งทำย้อนแย้งว่างั้น หัวร้อนแล้วว่ะ ไปลุย เนื้อเรื่องเวรนี่อีกแล้วกูเกลียดเกลียด ไอ้ด่านส้นตีนนี่อีกแล้ว เสียงเพลงเบาขึ้นเยอะ ขอบใจ มาริโน นั่นแหละนั่นแหละ ไม่ต้องคิดเยอะ ฮึบฮึบ ลุยเลย มีคนเข้าชิงชัยแล้วเนี่ย โหเข้าชิงชัยเยอะแล้วอ่ะ โอ้โหเร็วจังวะ แม่เย็ด กูที่แปดไอ้เหี้ย เหลือเชื่อ เล่นยากๆเว้ย เงินหมดละ กูเล่นบทนี้กูก็จะเลิกเล่นนะครับ ถ้าจะตรงกัน สำหรับไอ้บทนี้ เรื่องเรื่อง quest กูไปทำไมล่ะเลิกเล่นล่ะ ใครที่ชอบชมมือพายกดไลค์ต่อใครให้ผมไว้นะครับ